สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำไส้ขนมเทียนนะคะ คลิปหน้าก็เจอกับ เอ่อ เพราะว่ามันยาวเนาะ คลิปหน้าก็จะพามาห่อกันนะคะ นวดแป้งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะคะขั้นตอนที่หนึ่งแม่แก้วก็จะปั่นน้ำใบเตย ต้มดอกอัญชันไว้ก่อนนะคะ เตรียมใบตอง เตรียมขูดมะพร้าว เตรียมแป้งข้าวเหนียวสองห่อ เพราะว่าจะใช้ดอกอัญชันหนึ่งห่อ แล้วก็ใช้ใบเตยอีกหนึ่งห่อนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็มากรองนะคะ ดอกอัญชันก็ต้มห้านาที แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะได้ดอกอัญชันกับน้ำใบเตยอย่างละหนึ่งถ้วยแล้วนะคะต่อมาก็จะมาคั้นกะทิแล้วก็คั่วงานะคะ คั้นกะทิเอาหาง เอาหัวไว้ เอาไว้ทาใบตองนะคะ แล้วเราก็จะเอากากมันไปผัดนะคะ ไปผัดกับน้ำตาลแล้วก็ใส่งานะคะ เราก็มาเตรียมคั่วงาให้เหลืองก่อนนะคะ ผักใบเนาะ แล้วเราก็มาผัดมะพร้าวที่เราคั้นเอาน้ำกะทิเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าเราใส่ทั้งๆที่กะทิด้วยมันจะน้ำเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลครึ่งโล มะพร้าวหนึ่งลูกนะคะ ใส่น้ำตาลครึ่งโล แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนแล้วก็งาหนึ่งถ้วยนะคะ ประมาณร้อยกรัมนะคะ คั่วมะพร้าวให้ หอมแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะน้ำตาลแดงนะคะน้ำตาลอ้อยแดง เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็มาเติมงาเติมเกลือเกลือหนึ่งช้อนแล้วก็งา หนึ่งร้อยกรัมนะคะประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ก็จะเป็นไส้หวานนะคะ เมื่อคลุกเคล้าน้ำตาลกับ งาเข้ากันดีแล้วเราก็มาใส่แป้งกันนะคะ ผัดจนน้ำตาลหอมนะคะแล้วก็มาใส่แป้งสองช้อนทัพพี มาใส่แป้งสองช้อนทัพพีนะคะ ตอนนี้ก็แห้งได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปห่อกันเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ส่วนผสมนะคะ น้ำตาลแม่แก้วก็เพิ่มไปอีกนะคะ มันถุงหนึ่งมันเหลือสองขีดน่ะ มันน่าจะ ถุงละครึ่งโลหรือเปล่าเดี๋ยวแม่แก้วยังไม่ได้อ่านเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะใส่ขนมแม่แก้วนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะแม่แก้วใส่ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะแม่แก้วใส่เพิ่มไปอีกเนาะเดี๋ยวแม่แก้วจะพิมพ์ไปใน คำอธิบายนะคะ หืม หวานแล้วค่ะ หวานแล้วก็หอมงามากนะคะ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยนะคะ